1. ประวัติและจุดยืนของ Toyota Crown Toyota Crown ถือกำเนิดขึ้นตั้งแต่ปีคศศาลา 1955 นับเป็นรถซีดานรุ่นแรกๆของโตโยต้าที่สร้างขึ้นเพื่อเจาะตลาดรถหรูระดับผู้บริหารในประเทศญี่ปุ่น และค่อยๆก้าวสู่ตลาดโลกโดยมีชื่อเสียงในเรื่องความทนทาน ความหรูหราและภาพลักษณ์ที่สง่างาม ในแต่ละเจเนอเรชันคราวมักจะถูกเลือกใช้เป็นรถประจำตำแหน่งของผู้บริหารระดับสูง หรือแม้กระทั่งในรัฐบาลญี่ปุ่นเองก็ใช้คราวเป็นรถหลักด้วยเหตุนี้จึงทำให้ Toyota Crown ไม่ใช่แค่รถยนต์ทั่วไปแต่เป็นสัญลักษณ์ของความสำเร็จและความภูมิฐาน 2. ดีไซน์ภายนอกความหรูหราที่ผสมความทันสมัย Toyota Crown 2026 มาพร้อมการออกแบบใหม่ทั้งหมดภายนอกดูเรียบหรูแต่แฝงด้วยความสปอร์ต โดดเด่นด้วยไฟหน้า LED ดีไซน์เฉียบคมเส้นสายตัวถังที่คมชัดและพลิ้วไหวให้ความรู้สึกทั้งพลังและความสง่างาม กระจังหน้าถูกออกแบบให้มีความใหญ่และกว้าง รับกับกันชนหน้าที่ดูแข็งแรงไฟท้ายแบบ LED เต็มรูปแบบที่เชื่อมต่อกันทั้งด้านหลัง ช่วยเพิ่มความโดดเด่นในยามค่ำคืน นอกจากนี้ยังมีการออกแบบให้ตัวถังมีความเพรียวลมมากขึ้น ช่วยลดแรงต้านอากาศทำให้การขับขี่มีประสิทธิภาพมากขึ้น และยังช่วยประหยัดพลังงานอีกด้วย ล้ออัลลอยถูกดีไซน์ใหม่ขนาดตั้งแต่ 18 นิ้วไปจนถึง 21 นิ้วขึ้นอยู่กับรุ่นย่อยเพิ่มความสวยงามและเสริมบุคลิกหรูหราให้กับตัวรถ 3 ห้องโดยสารภายในความหรูหราที่สัมผัสได้ เปิดประตูเข้ามาภายในห้องโดยสาร จะพบกับความกว้างขวางและการตกแต่งที่หรูหราพรีเมียม วัสดุที่ใช้ภายในเป็นเกรดสูงทั้งหนังแท้ไม้และอลูมิเนียมแบบซาตินโครม เบาะนั่งได้รับการออกแบบตามหลักสรีรศาสตร์ รองรับร่างกายได้เป็นอย่างดีมาพร้อมระบบปรับไฟฟ้าหลายทิศทาง และยังมีฟังก์ชันนวดในบางรุ่นย่อย เพิ่มความสะดวกสบายสำหรับผู้โดยสาร แผงคอนโซลหน้าโดดเด่นด้วยหน้าจอ Infotainment ขนาดใหญ่ 12.3 นิ้วรองรับระบบสัมผัสที่ใช้งานง่าย รองรับทั้ง Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายรวมถึงมีระบบนำทางที่เชื่อมต่อกับอินเทอร์เน็ตแบบเรียลไทม์ หน้าปัดเรือนไมล์เป็นแบบดิจิทัลเต็มรูปแบบ สามารถปรับเปลี่ยนการแสดงผลได้ตามความต้องการ เช่นโหมดการขับขี่แผนที่นำทาง หรือข้อมูลการขับขี่เชิงลึก นอกจากนี้ยังมาพร้อมกับระบบเสียงพรีเมียมจาก JBL ที่ให้คุณภาพเสียงรอบทิศทางฟังเพลงได้เต็มอรรถรสเหมือนอยู่ในห้องคอนเสิร์ต 4 เทคโนโลยีใหม่ล่าสุด Toyota Crown 2026 อัดแน่นไปด้วยเทคโนโลยีล้ำสมัย ไม่ว่าจะเป็น ระบบแอร์แบบ 4 โซน แยกอิสระสำหรับผู้โดยสารแต่ละตำแหน่ง Ambient Light ที่ปรับเปลี่ยนสีได้กว่า 60 เฉดสร้างบรรยากาศภายในรถ ระบบชาร์จไร้สายสำหรับสมาร์ทโฟน ช่อง USB-C หลายตำแหน่งรองรับอุปกรณ์ยุคใหม่ ระบบ Head-Up Display แสดงข้อมูลการขับขี่บนกระจกบังลมหน้า -5 ระบบความปลอดภัย Toyota Crown 2026 มาพร้อมแพ็กเกจ Toyota Safety Sense รุ่นใหม่ล่าสุดที่ครอบคลุมเกือบทุกด้านของความปลอดภัย ไม่ว่าจะเป็น ระบบเตือนการชนด้านหน้าพร้อมเบรกอัตโนมัติ Pre-Collision System ระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน Adaptive Cruise Control ระบบช่วยควบคุมรถให้อยู่ในเลน Lane Tracing Assist ระบบตรวจจับคนเดินถนนและจักรยาน Pedestrian and Cyclist Detection กล้องมองรอบคัน 360 องศา ระบบช่วยจอดอัตโนมัติ สิ่งเหล่านี้ช่วยเพิ่มความมั่นใจในการขับขี่ทั้งในเมืองและการเดินทางไกล-6 ขุมพลังและสมรรถนะ Toyota Crown 2026 มีทางเลือกเครื่องยนต์ที่หลากหลาย ได้แก่ เครื่องยนต์เบนซินเทอร์โบชาร์จ 2.5 ลิตรไฮบริดให้กำลังแรงม้าและแรงบิดสูงประหยัดเชื้อเพลิง ระบบ Plug-in Hybrid PHEV ที่สามารถชาร์จไฟบ้านได้ขับขี่ด้วยไฟฟ้าอย่างเดียวได้หลายสิบกิโลเมตร รุ่นไฟฟ้าเต็มรูปแบบ EV ที่มอบการขับขี่ที่เงียบสนิทปราศจากมลพิษและมีอัตราเร่งที่ทันใจ ระบบเกียร์เป็นแบบอัตโนมัติ CVT และ ECVT สำหรับรุ่นไฮบริดขับเคลื่อนล้อหน้าหรือขับเคลื่อน 4 ล้อแบบ AWD ก็มีให้เลือกเช่นกัน ช่วงล่างได้รับการปรับจูนใหม่ใช้ระบบกันสะเทือนแบบ multi-link ที่ให้ความนุ่มนวลและมั่นคงแม้ขับด้วยความเร็วสูง-7 ประสบการณ์การขับขี่ Toyota Crown 2026 ไม่ได้เน้นเพียงแค่ความหรูหราเท่านั้น แต่ยังคำนึงถึงอารมณ์การขับขี่อีกด้วย พวงมาลัยไฟฟ้า EPS ตอบสนองได้แม่นยำช่วงล่างดูดซับแรงสะเทือนได้ดี ขับสนุกในเมืองและมั่นใจบนทางไกล เสียงรบกวนจากภายนอกถูกเก็บได้อย่างดี ห้องโดยสารเงียบสงบ ให้ความรู้สึกสบายเหมือนนั่งอยู่ในห้องรับรองผู้บริหาร-8 ราคาและกลุ่มเป้าหมาย Toyota Crown 2026 จะมีราคาที่หลากหลายตามรุ่นย่อยและระบบขับเคลื่อน คาดว่าจะเริ่มต้นที่ประมาณ 1.8 ล้านบาทไปจนถึง 3 ล้านบาทขึ้นอยู่กับตลาดแต่ละประเทศ กลุ่มเป้าหมายหลักของ Crown รุ่นใหม่นี้คือผู้ที่ต้องการรถซีดานระดับพรีเมียมที่ให้ทั้งภาพลักษณ์ สมรรถนะและเทคโนโลยีครบถ้วนตอบโจทย์ทั้งผู้บริหารคนทำงานรุ่นใหม่และครอบครัวที่ชื่นชอบความสะดวกสบาย-9 สรุป Toyota Crown 2026 เป็นการกลับมาที่ทรงพลังของรถยนต์ซีดานระดับตำนาน ที่ผสมผสานความหรูหราแบบดั้งเดิมเข้ากับเทคโนโลยีใหม่ล่าสุด ภายนอกสวยสง่าภายในหรูหราขับขี่สบายและปลอดภัยสูงสุด สำหรับใครที่กำลังมองหารถซีดานหรูที่ไม่ซ้ำใคร Crown 2026 คือหนึ่งในตัวเลือกที่น่าสนใจที่สุดในตลาดปีนี้ครับ